สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดู วิธีการนะครับเข้าหน้างานติดตั้งไฟประดับนะครับ วันนี้ นี่เป็นไฟพัดนะครับ แบบหมุน อันนี้จะเป็นไฟแบบรูป เป็น กลวยนะครับ เป็นปีเป็นลูกข่างนะครับ อย่างนี้ เรียกได้ประมาณนั้นครับรูปแบบนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่นะครับ งานเลี้ยง อยู่ที่บริษัทในเขตอุตสาหกรรมนะครับ ในโคราชนะครับเอสตีโมโคราชนะครับวันนี้เรา มารับใช้นะครับ มาให้บริการนะครับ ช่วงเช้าก็จะเป็นเครื่องเสียงแล้วก็เครื่องเสียงแข่งกีฬานะครับ ตรงบริเวณตรงนู้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้ เคลียร์พื้นที่นะครับ เพื่อที่จะมีงานเลี้ยงตอนเย็นก็เป็นไฟแสงสว่างตัวนี้นะครับ ที่เรา ติดตั้งนะครับ เข้ามาติดตั้งหน้างาน นี่ก็จะเป็นไฟหมุนได้นะครับสองต้น พาเดินดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูตัวอุปกรณ์นะครับวันนี้เราจะลงเป็นไฟหลักด้วยนะครับ ไฟสามหลักไอ้สามหลอดนะครับ ไฟทางนะครับ ติดรอบงานเนี่ยรอบข้างสองฝั่ง แล้วก็ที่จอดรถนะครับ ร้านที่จอดรถที่เห็นนะครับ นี่เมื่อสักครู่เราก็ได้ทำการจำไฟตรวจเช็คความพร้อมนะครับ นี่ใช้ไฟของ ที่บริษัทเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นเอาไฟแค่สองต้นเอง นี่ก็จะเป็นไฟถัก นี่นะครับ ที่เราทำมาก็จะเป็น รูปแบบนี้นะครับ ที่หมุนตอนกลางคืน เดี๋ยวตอนค่ำจะอัปเดตให้ดูกันอีกนะครับ อันนี้เป็นภาคกลางวัน เดินไฟเข้ามาก็จะมาเข้าที่ตัว ตู้นะครับเบเกอร์ เปิดให้ชมนะครับ จะเป็นเบเกอร์ใหญ่แล้วก็เบเกอร์เล็กนะครับ แล้วแต่เรา จะใช้ตัวไหนเลือกคำนวณไอ้กำลังไฟให้ได้นะครับคำนวณกำลังไฟว่าเราใช้ไฟมากน้อยแค่ไหน ครับมีทั้งเบเกอร์ใหญ่และก็เล็กครับ ส่วนใหญ่จะไม่เน้นติดปลั๊กไว้นะครับยกเว้นจะ จะจะติดไว้ที่ตัวรถแต่เอาติดมาแล้วเราก็จะเอามาใส่เพิ่มเพราะอะไรนะครับ เพราะว่ากันคน เข้ามาเสียบไฟใช้โดยที่เราไม่ได้อนุญาตให้ใช้นะครับ เพราะว่า ขึ้นอยู่กับกำลังของสายสายไฟนะครับ สายไฟมีผล นี่ก็เลยทำการติดตั้งนะครับ ยึดเหล็ก สมอนะครับตอกสมอบก ฝั่งนู้นจะเป็นรูปไฟพัดนะครับ ไฟพัดแบบงอได้ นี้จะเป็นไฟพัดนะครับ เป็นแบบงอปลาย จะเป็นรูปแบบนี้นะครับให้ดูใกล้ๆตอนค่ำๆก็จะแสงสวยๆกันเลยเดี๋ยวจะเปิดให้ชมนะครับ การติดตั้งหลักการก็อันเดียวกัน ครับเดี๋ยวช่วงค่ำนะครับ จะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ ดูแสงสี สวยๆช่วงเย็นๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไฟประดับโคราชนะครับ พรไฟประดับโทร ศูนย์ แปด หก เก้า เก้ ห้า เก้า สอง สอง เก้า นะครับ มีงานมีการเรียกใช้ได้เลย งานเล็กงานใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นงานออกบูธงานบวชงานแต่งงานพิธีนะครับต่างๆ งานปิดทองนะครับ ต้องการไฟประดับไฟ ใช้ในงานของท่านนะครับ ไฟแสงสว่างปลั๊กไฟในเต็นท์ ออกบูธตลาดนัดครับเครื่องปั่นไฟมีบริการครบวงจรนะครับ โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก เก้า เก้า ห้า เก้า สอง สอง เก้า นะครับพรไฟประดับโคราช ฝากไว้ด้วยนะครับ